ตอนนี้นะครับอยู่ปตท แขวงคำม่วน สปปลาวนะ นี่โอ้ แม่แม่เพิ่น ขาย ไก่ย่าง นี่มีไก่ย่างขาย มี ขนมเนาะ อันนี้มีเป็นขนมนะครับ ตอนนี้จะเป็น มะพร้าวเผา <laughs> สบายดี นี่มีขนม หลากหลาย อากาศตอนนี้ก็คือบ้านเฮานะครับ เนาะ ติดตามชมระหว่างเดินทางต่อนะครับ
ว่าเป็นแนวไหนมาหลายเทื่อ
อันนี้ก็จะไปถ้ำช้างนะครับ ดูบรรยากาศริมทางนะครับเป็นยังไงบ้างโอ้โหสวยนะครับ
พิกัด
บรรยากาศ
เลยเลยท่าแขกไปหน่อยหนึ่งเนาะเลยจากตัว
เลยจากตัวเมืองท่าแขกออกมานิดนึงนะครับถ้ำช้าง
ประมาณไม่แน่ใจ
ภูเขาเขางามงาม
มุ่งหน้าสู่ เมืองมหาไซเนี่ยถนนหมายเลขทางหลวงหมายเลขสิบสอง
เนี่ยสุดยอดเลยนะครับ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ถ้ำช้างก็จะอยู่ตรงภูเขาแถวๆข้างหน้าเราเนี่ยแหละ
จะมีแต่ช้างเหรอ
ฮะ
มีแต่ช้างเหรอ
บ่ละ
ที่นี่คือบ้านเมืองของนาง ใต้ภูเขา
วิวบรรยากาศสวยนะครับ
หนาวสิครับด้วยเนาะ
อืม
หาห้านกิน
โอ้เฮือนงามขนาดเฮือนหลังนี้
มีห้านขายครับ
ร้านขาย อันนี้เข้ามาใน บ้านนะครับ
ส่วนบ่าวปีเตอร์ไปกินข้าวป่า
บ้านบ่าวปีเตอร์นั่นแหละ
ไม่เคยได้
นี่มีไฟกับเลี้ยวซ้าย
อันนี้เลี้ยวซ้ายนะครับตรงเข้ามา
โอ้ท่านเฮ็ดอย่างนี้สบายดี
มันน่าจะไม่ได้ยินเสียงเรา
อ่ะให้ดูสะพานข้ามครับ
สะพานข้ามนะคะที่นี่จะเป็นสะพาน
หรือเขาเรียกว่าหรือเรียกว่าขัวนะครับ
ภูเขางามขนาดนี้
สุดยอดเลย บรรยากาศ
อะไรทางไปบ้านพี่นั่นเหรอ
ฮะ ตรงนี้พี่บ้านนี้พี่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยเนี่ยก้าวเคยเข้ามาบ่
ครับ อันนี้เป็นทางเข้านะครับ แต่ว่าเราจะเห็นว่าเป็นเขียนว่า ชื่อวัดเนาะ แต่ว่าที่นี่ก็คือเป็นวัดเก่านะครับ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เป็นวัดแล้วนะ แต่ว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ถ้ำช้างนะครับ ข้างในนี้จะมี ถ้ำเนาะ เราก็เลาะบันไดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะครับ นี้มี พระพุทธรูปนะครับอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นทางขึ้น เนี่ย ทิกเก็ตนะครับ อันนี้เป็นราคาค่าตั๋วนะครับผม สิบพันกีบนะครับ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ จะพาขึ้นไป ดูถ้ำช้างเนาะ นี่พาขึ้นแบบ พาขึ้นแบบรวดเร็วนะครับ ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ จากข้างล่างขึ้นมา แต่รู้สึกหอบแล้ว หอบไปด้วยครับเด้อพี่น้องทุกท่าน นี่ นี่ครับถ้ำช้าง เหนื่อยเฉยเลย เดี๋ยว ข้างบนจะมีรูปปั้นเต็มเลยนะครับ มันจะมีสองแยกนะ แยกหนึ่งจะไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวแต่ว่า จะพาขึ้นข้างบนก่อน เนี่ย เป็นรูปปั้นต่างๆ นู่น อันนี้เป็นปากถ้ำนะครับ ไม่คิดว่าจะเหนื่อยนะ ตอนมาแรกๆโอ้โห วิ่งแทบวิ่งขึ้นมา เหมือนมีค้างคาวนะได้ยินเสียง เสียงค้างคาว เนี่ย ก็อ่ะ ที่นี่นะครับเคยเป็น วัดเก่านะครับ แต่ปัจจุบันนี้คือไม่ใช่วัดแล้ว โอ้ วิวปากถ้ำนะครับสวยมากเลย นี่ก็จะมี รูปปั้นต่างๆเนาะ ตัวนี้จะเป็นฤาษีนะครับ ไป ขึ้นไปต่อ อู้ อย่างสวยเลย อันนี้จะเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในนี้นะครับ แต่ จุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะ นี่ จุดไฮไลท์ของถ้ำช้างนะครับ ตรงนี้จะติดไฟเนาะ หึ นี่นะครับ อันนี้แหละครับที่ ตั้งชื่อขึ้นมาว่าเป็นถ้ำช้างนะครับ เราเห็นหินข้างหน้านี้ใช่ไหมครับเนี่ย เป็นหินข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นเหมือนช้างนะครับ เป็นเหมือนช้างหัวช้าง ก็ไม่มีไฟสว่างซะด้วยสิ มีตานะครับ เดี๋ยวชี้ให้ดู นี่จะเป็นตา เป็นตา มีหู มี งวงนะครับ อันนี้เลยครับ ถ้ำช้าง หลังจากเราขึ้นไปข้างบนมานะครับ เราจะไปแยกตรงนี้นะครับ มันจะมีสองแยกเนาะ เมื่อกี้พาขึ้นไปดูช้างข้างบนแล้ว นี่ แยกต่อไปก็คือแยกตรงนี้เลย ไป อันนี้ก็เป็นที่หลบ สงครามสมัยก่อนด้วยนะครับที่นี่ ก่อนจะเป็นวัดเนาะ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ นี่ข้างหน้าเรา
อะไรขนาดนี้เลย ดูเส้นทาง โอ้โหช่อง ทางเราขึ้นมา
โอ้ มีปล่องตรงนั้นนะครับ ปล่องเอาไว้ ทักทายกัน
ให้ลมผ่าน ตรงนี้ไว้ส่องเนาะเวลาใครมาเห็นเลยนะตรงนี้เนาะ
อืมครับ เหมือนมีไม้กั้นตรงนั้นนะ
น้ำน่าจะไหลนะแถวนี้มันเป็นทางน้ำ
ดูข้างบนครับ เอ๊ะตรงนั้นก็เหมือนมีเป็นไม้ไม้อยู่ข้างบน
ไหน
นั่นน่ะ
เออคนขึ้นไปทำอะไรตรงนั้น
เมื่อก่อน อาจจะมีทางขึ้นไปได้หรือเปล่าเพราะเป็นแถวนี้เป็นวัดเก่าในถ้ำนี้ เป็นหิน งอกหินย้อย แต่แบบนี้น่าจะเป็นหินหินงอกหินย้อยที่มันตายแล้วนะครับ ที่มันไม่ ไม่เกิด
ทางนี้ดูจะกว้างเนาะ
กว้าง
กว้างกว่าฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งที่ไฮไลท์ก็จะเป็นหินหินย้อยนะครับ ลักษณะคล้ายๆช้างเนาะนะครับ
นี่ยังยังเป็นทางน้ำอยู่นะ
นะครับ
เป็นทางน้ำอยู่ไหลมาตามปล่อง
ห้องโถง กว้างกว่านะครับกว้างกว่าฝั่ง
โอ้ดูข้างหลังดิ เหมือนเรามาอยู่ในเมืองยักษ์นะครับ เป็น โพรงถ้ำ ถ้าเราแหงนขึ้นไปข้างบนไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมนะครับมันจะมีค้างคาวเกาะอยู่ บนผนังเนี่ย ในรูเนี่ย แล้วก็มีเสียงค้างคาวออกมาเป็นบางช่วงนะครับ ค้างคาว ข้างล่างนี้น่าจะเป็น อืม อะไรเนาะข้างใน แต่ว่ามันลงไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราทำเป็นราวกั้น เมื่อก่อนอาจจะลงทางนู้นนะครับ เป็นเห็นบันไดอยู่ ลงทางนู้นอาจจะลัดมาทางนี้ แต่ว่าตอนนี้มันต้นไม้มันใหญ่ละ มันเลยปิดทางเข้านะครับ น่าจะเป็นจุดที่คนขึ้นได้เนาะ เพราะตรงนี้มี ไม้นะครับ กั้นอยู่ กั้นแบบให้คนขึ้นไป ชมวิวถ่ายรูปอะไรแบบนี้เนาะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็น ที่กราบไหว้นะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ มีพระให้กราบไหว้ เป็นโพรงถ้ำ เนี่ย นี่ครับมี พระให้กราบไหว้เป็น เป็นเป็นพระไม้หรือหรือหินเนาะ คล้ายๆไม้นะครับ แต่ อาจจะเป็นพระหินก็ได้นะครับ นี่ก็ไม่ได้สูงนะครับเนี่ย ต่ำๆเอง เวลาเรายืนก็หัวชนนะครับ อ่ะ อันนี้ก็พาดูบรรยากาศข้างในถ้ำอีกจุดหนึ่งในถ้ำช้างนะครับ โอเคนะครับผมก็ พามาชมถ้ำช้างนะครับ ก็ครบทุกจุดแล้วนะครับเนาะ ครบทุกจุดเรียบร้อย เดี๋ยว กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปไหนก็ ติดตามชมเรื่อยๆครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ